แค่มองไปบนฟ้า เธอเห็นบ้างไหม มีดวงอาทิตย์ที่คืนที่รอเราอยู่
สวัสดีครับอ่าผม BoatFireBlue TV อ่ามาต่อกัน part part สามสิบสองนะฮะอ่ามาเข้าเรื่องกันได้เลยนะฮะ เอ่อ พูดถึงฟาร์ม ยักษ์ใหญ่ไททัน เฮ้ยไม่ใช่ไททันเดี๋ยวมันเป็นฟาร์มใหญ่มโหฬารนะฮะ แต่มันใช้งานได้อยู่นะ แต่ว่ามันทำไมจึงไม่เข้ากล่องสมบัตินี่ฮะ ใช้งานใช้ได้อยู่นะ ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ ผมก็งงอะไรวะ มันคิดใช้ด่านได้วะ งงเป็ดงงสตาร์ทแป๊บนึงเลยตอนผมย้อนคลิปอ่ะเอ้ยเร่งคลิปเร่งคลิป เก็บไข่ ไข่ไปใช้ประโยชน์ น้อง สูง มีเยอะมีเยอะมีเยอะ โอ้มีเยอะด้วย ตัวไหนวะ อืม สองสองสองเอ้ยขอโทษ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 นะครับ โอ้ยกี่คู่วะไม่รู้ รู้แต่ว่าเยอะก็แล้วกัน นะ เออ ตัวไหนเออ แย่งกินแย่งกินไปแย่งกินแย่งกิน แย่งกิน ไม่รู้ว่าตัวไหนสมแล้วนะฮะเลงไล่ละเลงไปมั่วเลยนะตอนนี้ อืม สองสองสอง สองสอง สองตัวผู้หนึ่ง เดี๋ยวเพิ่มไปแล้ว เอออยู่ได้ โอเค อือเออถึงว่ะถึง อืม โอเค อืมโอ้ยขอโทษขอโทษครับขอโทษครับ ให้เวลา ไก่นิดนึงนะฮะให้เวลาเจ้าไก่น้อยของเรานิดนึงนะฮะ แล้วกัน ตัวไหนวะ ตัวนี้อ่ะโอเค โอ้ท่านทำไมเนี่ย ตัวที่ผมยังนะโอ้กายเออ โอเค พอแล้วมั้ง โอ้ไก่โคตรเยอะ อยู่นานไป ทำลายโทรศัพท์ผมมากเลยนะ เพราะ มันเยอะเกิน เยอะมากด้วย นะฮะ อืม ไป อืม ไปปลูกต่ออ้าวนี่ เออช่างมันเถอะ เป็นไรวะ เออให้วัวดิเออลืมลืมให้วัว อืม เอาดิ หากันเลย นี่ จะไปหาผมด้วย โอ้ยโอเค โอ้ยขอโทษขอโทษครับ โดนอะไรอ่ะ เก็บ อีก ตัวเดียวมีมีไหม อ๋อตัวตัวนี้ตัวนี้ เฮ้ยตัวเดียวไม่กี่ตัวเลย โอเค โอ้โห เยอะป่านั้นอ่ะพอพอจบพวกสัตว์ต่างๆโอ้ย อืม แหลกใช้ได้เลยนะ โอเคเป่าต่อไปนะฮะ เก็บ เก็บอืมเก็บ อืม เก็บน้ำแป๊บ โอเคเนาะ part นี้ทำอะไรดีอืม ทำอะไรดีเนาะ เอ้าผมเก็บไปเออ อืมทำอะไรดี จังหวะนี้ โอ้เห็นอะไรเห็นเพื่อนเราหรือเปล่านั่น โอ้ซอมบี้เป็นไรเอ่ย มันมองเห็นเราหรือเปล่านั่นเดินตรงมาด้วย พวกซอมบี้นี่มันมองเห็นทางไกลนะ เดินมาอย่างชาวร็อกด้วยนะฮะโอ้โหไม่กลัวตัวเองตายดูดิมันจะมาถึงผมไหม ผมต้องถอยหลังให้มันเลยนะแล้วก็ตีครั้งเดียวตาย creeper อย่าเพิ่งมากวนนะ รอมาโอ้กินยา speed กินยา speed แล้วไง อุ้ย เอ้ย เรา เดินช้าเลยอ่ะอืมเฮ้ยอย่ามานะ โถ่เอ้ยฟาร์มผม โอ้ยเดินช้าอีกวิ่งเลย โถ่เอ้ยอะไรอะไรของมันวะ มาให้ตรงเป๊ะๆเลยเว้ย โอเคมั่ว โอ้โห ยังไหวอยู่นะฮะกี่นาทีวะอุ้ยสามสิบวิเลยเหรอ เออทนทนต้องทน creeper เขียวๆยังไม่มาใช่ไหม creeper เราเหมียวเหมียวยังไม่มา โอ้ย ผมก็งง ผมคือแพ้มันวะ เฮ้ยผมต้องโดนมันวะเฮ้ย เออ เอา โอ้ยว่าละผมทำ บล็อกนี้ มันไม่สวยครับมันไม่สวย โอ้ยแหลก ชิปเป๋งเลย โอเคหายแล้วนะฮะ เออต้องการกระดูก น้ำตาลเก็บไว้ซะ ที่เพิ่มเลือดก็ไว้ประมาณตรงนี้ดีตรงนี้นะ โอเคและต้องการกระดูกอย่างแรง ไม่ใช่หลังมาก กระดูกกองสวรรค์นี้ผมจะเก็บไว้นะฮะถ้าไม่มีผมก็จะไป ตีมันเลยนะอ่ะมีอยู่เว้ย โอเคนะฮะ ทำก่อนนะเราจะได้อยู่นะ อ่ะผมจะย้อนคลิปนะเพื่อไม่เสียเวลา โอเคนะฮะ อ่า ผมคิดว่าคลิปนี้น่าจะ เพาะพันธุ์ของไอ้ พืชไอ้นี่พัฒนา บีโทร บีไอ้บีรูทบีรูทรูท ใช่ไหม ผมอ่านออกสำเนียงถูกไหมบีรูทรูทเป็นรากนะฮะเป็น อ่า ประมาณนั้นแหละ กว่าจะเสร็จนะอ่า ก็ถือว่าเพาะพันธุ์เสร็จสำเร็จเรียบร้อยแล้วฮะ อ่า เย่ พื้นที่ก็เต็มไปหมดแล้วเนาะ เออ มีอะไรให้สักผมให้ผมเก็บไอ้พวกนี้ได้ไหมเออ อ่ะ เก็บเก็บเก็บ พวกชุดก่อนนี้ผมขอย้ายตรงนี้ได้ไหมเออ โอ้ ที่ขอบเพียบเลยเว้ย อ่ะ เก็บเก็บเก็บ ไม่ติดรวมกันที่เดียว โอ้ย ลงลงลงเกือบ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 นะเกือบ อ่า เอาเอาทานทานทานของฉัน อ่า มี ส่วนนี้ ประมาณนี้ โอเค ที่ผมรวมกันคืออยู่ประมาณ กองสุดท้ายฮะ เอาเต็มแล้ว เต็มไปก่อนเออ เอาโต๊ะไปรวมด้วยไม่ใช่แล้ว อืม ก่อนนี่มันจะเป็นขยะนะฮะ ไม่รู้ว่าจะทำอะไร โอเค ของ เต็มแล้วผมก็มาไว้ที่เดิมเออ อืม ใช่ใช่ใช่ ขุดสัก ขุดสักหน่อยเนาะ หน่อยหนึ่ง อืม ถ้าผมไม่ย้อนคลิปนะ ทำเป็น ยี่สิบสี่นาทีนะ อ่า ก็สเกลตันกว่าจะ รอนานอยู่นะฮะ มันก็ มันก็ต้องรอ เราไปเร่งมันไม่ได้นะ อ่า อืม เออ เก็บไข่เก็บไข่เนาะเฮ้ย อย่าออก อืม ออกไปแล้วตัวหนึ่ง โอ้ ไข่เป็น เป็นล้าน <laughs> หรือเปล่าวะ ไม่ถึง ผมพูดแค่การเปรียบเทียบเฉยๆอืม เฮ้ย พวกเจ้าอย่าออกไปนะ ออกจากประตูได้ไหม เออ เออ ผมน่าจะไปเอา เมล็ดนะฮะ และแครอทนะฮะ เพิ่มเพาะพันธุ์สัตว์เลยนะฮะ โอเค พอไหม แครอทพอไหม โอ้โห โคตรเยอะเลย อืม น่าจะพอสำหรับสัตว์พวกนี้ นะฮะ ถ้าไม่พอให้มันรู้ไปนะฮะ อ่า อืม คาบดาบเผื่อ มี monster อะไรมาใกล้ๆไม่ใช่จะฆ่าสัตว์นะ ใจร้าย ไม่ใช่ ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่ ผมไม่ได้ใจร้ายขนาดนั้น อ่ะ เริ่มต้นที่หมูก่อนเนาะ หมูนี่ ผมยิ่งไม่ได้เพาะพันธุ์มันก็มีน้อย เอ้า เข้าหาดิ ไม่เข้ากันอีก เออ โอ้ย อืม เข้าหากันเลย ไก่มันเกิดเองเนาะ มันไม่ได้ อะไรมากมาย มาทางนี้ โอ้โห นะ ไม่ฆ่าไก่นะ มา โอ้โห เสียงไข่ให้เรานะ ดูสิ เร็ว มันก็สับสนนะ หลายตัวหลาย หลายตัวหลายเลย โอเค อืม ผมไม่รู้อะนะ ขอโทษขอโทษขอโทษจริงๆนะฮะ เจ้าไก่น้อย ไล่หาคู่กันอะ เหลือคู่ไหน เยอะว่ะ เยอะนั่นแหละดีแล้ว โอ้ เสียงไก่ตายแล้วเหรอ น่าจะไม่นะ เพราะในบรรดา สัตว์เลี้ยงที่ผมเลี้ยงมาใน Minecraft นะไก่เลี้ยงง่ายสุดแล้ว และพวก และ ท่านผู้ชมล่ะครับคิดว่าสัตว์อะไรเลี้ยงง่ายสุดแล้วแต่ แต่ละคนนะมันอาจจะไม่เหมือนกันก็ได้แต่ว่าผมคิดว่าไก่เลี้ยงง่ายสุดแล้ว ของใน Minecraft ความคิดส่วนตัวของผมนะ อืม เอ้ยขอโทษ ก็แล้วกันนะฮะ ซอมบี้ขออย่าเป็น creeper สักไก่ผมอุตส่าห์จะ ให้มันเยอะๆแล้วก็ กว่าจะเยอะประมาณเท่านี้ได้โหนานนะ อู้ อย่านะอย่าชวนน้อง creeper มาหาผมนะฮะ เฮ้ย เฮ้ย อย่า <laughs> อืม ไก่น้อยใจยุบยิบอืม อ่า เล่นไปก็ร้อนนะเพราะว่า วันนี้ร้อนจริงๆอืมร้อนมาก โอเคไข่ไก่ได้เยอะเยอะ ถึงจะรีบเต็ม ถ้าอันนี้ถ้าอันนี้ไข่เต็มกล่องอันนี้เมื่อไหร่ผมจะ ทำไอ้เครื่องทำไก่ย่างอัตโนมัติเลยนะฮะ แครอทก็เก็บไว้ อืมเก็บไป เอาลืมแตงโมไปได้ไงอืม โอเคผมจะไปให้อาหารวัวกันเลยนะแต่ว่าก่อนที่จะให้อาหารวัวตอนนั้น เราต้องดู ดีๆก่อนนะฮะเดี๋ยวน้องคลิปน้องเขียวจะมานะฮะ ดูดีๆนะฮะ อืม ซอมบี้ซอมบี้ โอ้ย ผมคิดถูกไหมเนี่ยว่ามาอย่างนี้ สกิลไปเลยอ่ะ วัวใครเอ่ย โอ้ยขอโทษวัวขอโทษ มันอึดอัดมาก โอ้ยขอโทษขอโทษอ่า ขอโทษครับขอโทษอืม ชื่นใจ มันชอบมาเบียดเบียนกับเราจังเลยวะเออพอเถอะ ตอนนี้โอ้ยลูกไก่ออก ลูกไก่ออกตัวนึงไม่เป็นไรหรอกวะ ออกไปที โอเคนะฮะอืม ผมก็คงจะต้องจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะฮะถ้าใครชอบอย่าลืมกด Like กด Share กด Subscribe กันให้มากๆด้วยนะครับ ถ้าใครมีความคิดเห็นอะไรก็อย่าลืม comment ลงใต้ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะฮะและ งั้นผมขอไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
Hey girl, this your song. Let's see that, but don't, don't, don't. I'ma try to do the things that you don't. Baby, it's